ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เราย่างเข้าวันที่แปดแล้วนะฮะแปด วันจันทร์ที่แปดเดือน พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เหลือเรียกว่าประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับก่อนจะ ถึงวันเลือกตั้ง แล้วตอนนี้ได้เริ่มมีการเลือกตั้งล่วงหน้าไปละ นั่งติดตามดูข่าวเนี่ยนะเห็นชัดเลยว่าที่คาดเอาไว้เนี่ยมันไม่ผิด แต่ปรากฏว่ามันอาจจะผิดเล็กๆตรงที่ว่ามันทำกันแบบ โจ๋งครึ่มมาก นะ กระทรวงที่ฝั่งเผด็จการเขาคุมอยู่เนี่ย สำคัญสำคัญนะมันมีสองกระทรวงนะ คือกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็กระทรวงมหาดไทย มหาดไทยนี่คุมกลไกการปกครองท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านกำนันทั้งหมด แล้วก็ นอกจากนั้นนะนะสาธารณสุขก็มีอสมแปลว่าก็คุมไปถึงระดับหมู่บ้าน แล้วในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะเราก็รู้กันอยู่ว่า สี่ปีนะที่เขาอยู่ด้วยกันมาเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ต้องใช้ความได้เปรียบตรงนี้จากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสองกระทรวงนี้ เรื่องนโยบายเรื่องผลงานนะพี่น้องก็ไม่ต้องพูดถึงมันเห็นชัดนะ คุยอะไรไม่ออกพูดอะไรไม่ได้ นะอ้างจะทำนู่นทำนั่นทำนี่ก็อยู่มาแปดปีหรืออย่างต่ำก็สี่ปีนะ มันฟังไม่ขึ้น นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เห็นชัดเลยก็คือเขาต้องโกงแน่นอน แล้วการโกงเนี่ย จะไปให้ผลออกมาแล้วไปนับผลเนี่ยมันไม่ได้แล้วครับอันตราย เพราะคนก็จะเขาเรียกว่าไล่วอกนะ เขาก็เลยต้องให้แน่ใจว่าผลที่ออกมานั้นเป็นผลที่ นะ คนต้องยอมรับแล้วไปตรวจสอบก็ไม่ได้ ตัวหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ น่ากังวลก็คือการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จริงเนี่ยผม จะเตือนอยู่ สำหรับคนที่จะไปเลือกตั้งนะคุณก็รู้อยู่ว่าบัตร หีบเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย นะ โดยเฉพาะบัตรบัญชีรายชื่อเนี่ย มัน ตัวเลขกับ นะพรรคเนี่ย มันเลื่อนลอยเหลือเกินนะแล้วแต่ละที่ก็ต่างกัน คือบัตรพรรคนี่ไม่เป็นไรนะ แต่เลือกตั้งล่วงหน้า โทษทีต้องเป็นสสแบ่งเขต บัญชีรายชื่อนี่ยังไงก็นับเลขเดียวกันทั่วประเทศ แต่เนี่ยสสแบ่งเขตแล้วไปเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย บัตรมันเขียนตัวเลขไปเรื่อยๆนะแบบเจเนริกเลยนะ มันใส่ตรงไหนไปเบอร์ไหนนี่ไม่รู้ พอ ส่งบัตรเนี้ยข้ามเขตปุ๊บเนี่ยคะแนนแทนที่ควรจะได้เนี่ยกลายเป็นของคนอื่นหมดเลยนะ ทำคะแนนตกน้ำการโกงอย่างนี้นี่เป็นการโกงในระดับที่ นะโครงสร้างเลยนะกกตวางแผนไว้เลยใหญ่กกตใหญ่ ส่วนระดับที่ให้ชาวบ้านไปลงคะแนนล่วงหน้าลงคะแนนออนไลน์แล้วเอาบัตรประชาชนไปอันนี้มันชัดเจนนะ ที่จริงไม่ควรจะมีใครทำอย่างนั้น นะ เลวร้ายนะครับโกงแน่นอนแล้วมันจะทำคือเรื่องของเรื่องโกงยังไงก็ไม่ชนะ เขาต้องการให้คะแนนเสียงเขาเนี่ย นะได้มากที่สุดใกล้สองร้อยห้าสิบที่สุดไอ้ที่หวังจะชนะสองร้อยห้าสิบนะไม่มีทาง ประยุทธ์เองก็ต้องการให้คะแนนเสียงตัวเองเลยยี่สิบห้านะเพื่อที่ว่า จะได้เสนอชื่อตัวเองเข้าไปเป็นนายกได้เพราะไม่งั้นก็หมดสิทธิ์ไปเลยนะ วันนี้ เราต้องเลือกให้ขาดนะมันจะโกงยังไงต้องให้เราชนะเกินสองร้อยห้าสิบให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไอ้เพื่อไทยก้าวไกลวันนี้ก็โดนบีบชัดเจนนะ ต้องไม่จับกับประยุทธ์ประวิตรละ แล้ววันนี้แข่งมาได้เท่าไหร่ก็เอามารวมกันแต่อย่าหวังว่าจะมีพรรคใดพรรคหนึ่งได้เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ตั้งพรรคเดียวนะเพ้อฝัน วันนี้สองพรรครวมกันพรรคฝ่ายค้านรวมกันให้เกินสามร้อยให้ได้ แล้วจริงต่อให้เกินสองร้อยห้าสิบไปหนึ่งเสียงเนี่ย ก็จะยอมให้อีกฝั่งหนึ่ง ให้สวเนี่ยมายกมือ ให้นะให้ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเราต้องไม่ยอมประชาชนต้องต้องถือในเรื่องเหล่านี้ ว่าสวเนี่ย นะครับจะมามีประกาศสิทธิ์เหนือ นะเสียงของประชาชนไม่ได้ นะ มีหลายเรื่องที่เราต้องต้องยืนหยัด การยุบพรรคถ้ามันเกิดขึ้นเราต้องไม่ยอมนะครั้งนี้ เรื่องการจะบีบไปสู่การรัฐประหารก็ให้มันทำสิถ้ามันทำครั้งนี้นะ มึงทำได้แต่มึงจะอยู่ในอำนาจไม่ได้ นะครับและจะต้องคืนอำนาจให้ประชาชนโดยทันที แล้วคนที่ทำก็ต้องรับโทษ ไอ้หัวหน้าทั้งหลายนะเอาถึงประหารชีวิตให้มันรู้ไปว่านะ ต่อไปมันจะทำกล้าทำกันอีกไหมแต่มันทำแน่เพราะยังไม่มีเยี่ยงอย่าง กกตในแต่ละจุดแต่ละที่ที่ทำกันไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสียงการนะทำอะไรที่มันผิดเราจับหูจับตาเนี่ยอย่าหย่อนยานเด็ดขาดขอให้ถือว่าการต่อสู้ในช่วง หนึ่งเดือนข้างหน้าผมใช้คำนี้แล้วนะจริงๆต้องเป็นสองเดือนสามเดือนข้างหน้าเนี่ยให้มันเป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นที่สุดในชีวิตของท่าน ประเทศไทยปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ สันดานคนไทยในส่วนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เนี่ยมันชั่วร้ายเกินกว่าที่สังคมมนุษย์ธรรมดาจะพูดกันนะ เมื่อต้องดีลกับคนชั่วนะ คนที่ไม่มีมโนธรรมสำนึกเราก็ต้องใช้วิธีการตรวจสอบเอาให้เข้ม แล้วที่สำคัญก็คือ มีการโกงที่ไหนการปฏิบัตินะโดยไม่ชอบที่ใดเนี่ย ติดตามเอาผิดให้หมด แล้วคนที่จะทำได้เนี่ยอย่าหวังเฉพาะพรรคการเมือง ไอรอทำดีมาก มีกลุ่มอีกหลายกลุ่มก็พยายามทำอยู่ประชาชนเราทุกคนมดแดงล้มช้างทั้งหลายวันนี้หน้าที่ของท่าน นะถึงเวลาต้องทำแล้วนะ ที่บอกว่าต่อสู้ต่อสู้มาเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารครั้งนี้เอาให้ได้ นะครับใช้การเลือกตั้งครั้งนี้กำจัดคสช.ทหารแก่ออกจากการเมือง นะครับเอาทหารออกจากการเมืองเอาคสช.ออกจากอำนาจแล้วอย่าให้กกต.โกงโดยลอยนวลอย่าให้สวเข้ามาจุนจ้านกับการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะนะ กกต.ทุกคนต้องเข้าคุก นะครับ แล้วกระทรวงมหาดไทยรัฐบาลที่ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย นะครับสาวกันไปให้ถึงที่สุด นะครับ ไม่ว่าเขาจะไปทางไหนเราต้องไล่บี้ให้จน นะในเชิงธรรมะธรรมโมเนี่ยก็มันก็คือเราไม่ได้มีความแค้นกันส่วนตัวนะ แต่ผมมองว่าประเทศไทยถ้าพี่น้องไม่เอาอย่างนี้นะคนชั่วทำชั่วได้โดยที่ไม่เกรงกลัวผลชั่วและคิดว่าจะลอยนวล มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับ สร้างมาตรฐานไม่ดีกับลูกกับหลานกับบ้านกับเมืองแล้วการเลือกตั้งเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งเดียว นะสิ่งหลักเลย ที่จะทำให้ความขัดแย้งในบ้านในเมืองมันจบลงถ้าคนยอมรับว่าการเลือกตั้งนั้นมันใสมันบริสุทธิ์แล้วที่สุดแล้วคนเห็นต่างก็มาลงเอยที่ว่า ใครมากกว่าใคร นะแต่ละครั้งก็ให้ประชาชนตัดสินใจ นะโดยไม่มีการแทรกแซง แล้วถ้าเกิดเรามาทำลายกลไกการเลือกตั้งให้ดูไม่น่าเชื่อถือหลายประเทศที่มันฆ่ากันนะเริ่มต้นที่เลือกตั้งแล้วประชาชนไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง หรือนะตอนที่เผด็จการแพ้แล้วก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งแล้วก็เนี่ยเอามวลชนมาถล่มกัน หวังว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะไม่ไปถึงจุดอย่างนั้นหวังว่าทุกอย่างมันจะไปได้แม้ว่าจะมีการโกงแต่พลังของประชาชนเอาชนะได้ พลังมดแดงล้มช้างทั่วแผ่นดิน ลุกฮือกันขึ้นมานะครับวันนี้ไม่ใช่ลุกฮือ ยังไม่จำเป็นต้องลงถนนไปเสี่ยงไปอะไร วันนี้โอกาสมีอยู่ใช้โอกาสให้เต็มที่ลุกขึ้นมาทำงานทุกจุดทุกหมู่บ้าน นะมันมีการโกงที่ไหนเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับวันนี้เพื่อยังไงเนี่ย เพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยจะซื้อเสียงก้าวไกลไม่มีแน่นอนเพื่อไทยถ้าจะมีอะไรทั้งหลายเขาก็ต้องระวังตัวเต็มที่ หลักฐานใดๆที่จะปรากฏมันจะเป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเท่านั้น เพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมดูจังหวะอีกทีหนึ่งถ้าสะดวกนะครับก็จะจัดรายการสดกับพี่น้องนะครับตอนนี้ทักทายสั้นๆอย่างนี้ก่อนบุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ